Come on baby Come on Come on baby เอาแล้วรถติดไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งไอ้ซูเลฟ What are you doing man <laughs> ไอ้เหี้ย บ่มีรถครับผมบ่แมนนะครับผมไม่เห็นนะบ่มีรถ
เนี่ยรถดำเนี่ยรถดำเนี่ย
คนรถรถดำรถดำรถดำ
โอ้เย่เบเบเฮ้ย
รถเท่เท่เรา
รถดำ
รถดำ
เฮ้ย ผมนึกว่าขับไม่ได้โหเย็ดเป็ด
ชนะ ทำไมเราเสกออกมาไม่ได้มะ
โอเค รถดำ เฮ้ย เฮ้ยขับได้ด้วยเหรอผมนึกว่าขับไม่ได้ โหเย็ดเป็ด โอเค
Need for Speed
โดนชนตูดอะตูดสะบัดเลย โหเซ็งอะ
The girl them skill arty. Thunderball, come and give it up, come and give it up, come and give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty.
อ้าวโดนชนตูดว่ะ
Baby girl, all my girls, all my girls.
โดนชนตูด
Thunderball say, well, I'm on the way that time.
โดนชนตูดอะ
All I wanna be keeping you warm.
สะบัด เลย
I got the right temperature for shelter you from
อยู่ตามมาแล้ว
เอาแล้วไอ้เหี้ย สวัสดีครับคุณยูตา thank you หลายเด้อ ใครจะขับให้อเล็กอะ โอ้โหมาทุกอย่างเลยวะ <laughs> ครบทุกอย่างเลยผมอยาก
เราไปเลยบ้างอ่ะ มันอยู่ไปอยู่ใต้รถเลย
อ๋อแต่ของผมนี่จอเขียวเลย
จราจรติดขัด
จอเขียวเข้มตาจะบอด
เดี๋ยว ใครก็ได้ขยับรถที่ขวางประตูออกไปที่
เดี๋ยวเอารถออกกันเอารถออกกัน
กระเด็นกันออกโอ้ยกระเรา
โอ้ โอ้โห เอา
ขายอะไรเนี่ย
What the fuck เหงื่อและอเล็กอยู่ไหนอะ ผมก็โวยวายไปงั้นแหละครับแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแหละแต่ก็อยากได้เรือไม่ใช่อะไรครับ
เขาใช้รถเหลือง
โอเค
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรือติดรถติดเรือ
เรือชนเรือทำไม
เป้าหมายนี้ก็พุ่งชน
เดี๋ยวต้องเปิดทางเข้า
เปิดทาง
เออดีมาก
จริงด้วยว่ะแม่ง หมันไส้แม่งจริง โอ้ยกูขี้เกียจขับรถอ้าวปืนหายไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือแต่ตอว่ะ แม่ง เร็วดีขับช้ามากใครเนี่ย ฟ้าคนจีนว่ะ เดี๋ยวมัน อะไรนะอะไรนะครับคุณวอตว่าไงนะ อะไรนะครับคุณวอตว่าไงนะเมื่อกี้
ไม่พี่ผมบอกว่าเราจะอยู่ตรงสะพานแล้วแต่ไม่
supply อ่ะ
อ๋อแล้วแต่ได้หมดได้หมด
บอกว่าวีเตอร์เขาไปนู่นแล้วอ่ะ
ได้หมดได้หมด
supply ก็ตรงนี้ไงตรงที่เราอยู่นี่แหละที่มี
เดี๋ยว
supply
ดีรถมัน burn รถมัน burn อันนี้เหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยรถติด รถติดของจริงว่ะไอ้เหี้ย เหี้ย รถติดของจริงเอาเดี๋ยว เอามา เหลือ
ลองใส่หัวใครไหมนะ
ไม่มีครับไม่มีถ้ามีก็จมดินไปแล้วอ่ะ เย็ดเป็ด เย็ดเป็ดรถติดว่ะ การจราจรชะลอตัวว่ะแม่ง โอ้น้ำท่วมก็ไม่ใช่ว่ะแม่งไอ้ด็อก
โอ้ ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้หมาเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยปรบมือปรบมือ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยการจราจรชะลอตัว
โอ้ยแข่งกันออกตัวใหญ่เลยอ่ะไปไปไปเลยไปเลย go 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 ติด
เรียบร้อย
อุมามุสุเมะ
ใครมาเพิ่ม
จะแล้วจอติดขาดเอ้า
ปาตาร์ปาตาร์ปาตาตี้